I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, but I can't make them stay. At least that's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. But I keep cruising. Can't stop, won't stop moving. It's like I got this music.
สวัสดีเราชื่อเพลง เด็กนิเทศปีสี่ เราเป็น extrovert ชนิดที่ว่าคุยกับใครก็ได้ เราปรับตัวเก่งมาก แต่จะมีคนหนึ่งที่เราไม่เคยกล้าเข้าไปทักเขาก่อนเลย เขาชื่อกีตาร์อยู่ปีสี่เรียนสถาปัตย์ introvert สุดๆ แต่เวลาเขายิ้มนะ มันแบบน่ารักอ่ะ ฮัลโหล เออเนี่ยเดี๋ยวจะออกไปแล้วเนี่ย โอเคโอเค
นั่ง แหม เมื่อกี้เห็นนะมีสบตรงสบตาอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
โห มองขนาดนี้ไม่ไปนั่งกับเขาเลยอ่ะ ฉันเห็นแกชอบเขาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วนะเว้ยจนตอนนี้ปีสี่แล้ว
ก็ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
แกรู้จักทฤษฎีนั้นปะทฤษฎี21 วัน อืมมันคือทฤษฎีที่ว่าแกทำอะไรซ้ำๆ21 วัน ติดติดกันอะจนเขาเคยชินเว้ย แกก็ต้องจีบกีตาร์ดิ เอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เขาชอบอะที่ที่เขาชินกับแกอะเดี๋ยวเขาก็ชอบแกเองแหละ
แล้วถ้า21 วันมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะ
ก็เช่าดิวะ รออะไรอะ
วันที่หนึ่ง
เฮ้ยกีตาร์ลง story อะไรอ่ะ
คงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเมื่อไม่ตั้งใจ
จะทักว่าอะไรดีอ่ะ
เธอได้ฟัง
งั้น เพลงเพราะจังชื่ออะไรอ่ะ
วันที่ห้า
สวย
เฮ้ย
สวยใช่ปะ
ใช่เราเอง
เราชื่อเพลงนะเราฝากน้ำไปให้กีตาร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะ
เฮ้ย มีสาวฝากน้ำมาให้มึงว่ะ
ใครวะ
เหมือนว่าจะชื่อเพลงมั้ง มึงลองแดกหน่อยดิ
ไม่เพลงเหรอ
เออ
วันที่ 9
กินไหม เอาสีอะไร เอาสีเดียว
เอาตัวคู่เอาตัวคู่
อุ้ยเอาสีเดียว
ข้างไว้ไหม
วันที่ 13 วันที่ 17
เต้
เฮ้ย
เราซื้อเค้กมาฝาก
เฮ้ยขอบคุณนะ
อธิษฐานเร็ว
จะได้มีเดี๋ยวจะได้เลย
ได้ซื้ออะไรมา
ซื้อน้ำหิวน้ำว่ะ
อืม
เออ ว่าจะถามทฤษฎี21วันอะเป็นไงบ้างวะ
ก็เขาก็เหมือนจะชอบกูแล้วนะ
เหรอวะ แต่ที่ได้ยินมาเหมือนเขามีเด็กมาหาอยู่บ่อยๆนะกีตาร์
หรอ
วันสุดท้าย
ดีดีเฮ้ยเอ้ยเอาใหม่บอลแต่เดียวกันนะเพลงเพลงเพลงเดี๋ยวคือเราจะบอกว่ามันไม่ใช่อย่างที่แกคิดอะเรากับมิวสิกอะเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องคือพี่น้องแบบไหน
ก็พี่น้องแท้ๆอะ
แกรู้ไหมที่เราชอบเอาขนมให้แกบ่อยๆอะแล้วก็ชอบทำให้แกเจอหน้าเราบ่อยๆอะก็เพราะว่าเราชอบแกนะ
เราก็ชอบแกนะ
เฮ้ยเฮียกีตาร์เขาชอบกูเหรอวะเขาชอบกูตั้งแต่ตอนไหนอะรู้งี้น่าจะบอกชอบตั้งแต่ปีหนึ่งอะแล้วจะทำไงดีอะจะเป็นแฟนกับเขาเลยดีปะทำยังไงดีอะ
งั้นเราเป็นแฟนกันปะ
เป็นก็ได้
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยอะว่าทฤษฎี 21 วันอะจะใช้ได้ผลจริงๆด้วย รักใครชอบใครก็อย่าลืมไปใช้ทฤษฎี 21 วันกันนะคะ แต่ตอนเนี้ยเรามีแฟนแล้วนะ บาย
ไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอแต่เธอพูดลอยๆอย่างนั้นเรื่อยไปเปิดเพลงรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้นไม่ใช่พรหมลิขิตที่ขีดเอาไว้ไม่ใช่ เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ ก็อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างใน